เรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 ที่เคารพทุกท่าน กระผมนายเจษฎาเวียงพล ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสกลนคร วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้นำเสนอผลงานให้กับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ผู้รับการประเมินขอรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ตามตัวชี้วัด ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของศูนย์การศึกษาพิเศษ ทั้งยังจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน การจัดวางแผนและการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาดำเนินโครงการจัดทำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปี โดยส่งบุคลากรเข้าศึกษาดูงาน นำมาขยายผลให้แก่ครูบุคลากร ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์หลักสูตร เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ชุมชน หลักสูตรมีองค์ประกอบครบถ้วน มีการนำหลักสูตรไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตาม และประเมินผล นำมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามหลักสูตรสถานศึกษา ให้ผู้เรียนมีการพัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม ด้านสติปัญญา และด้านทักษะที่จำเป็น เฉพาะความพิการ โดยกระบวนการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม 7 ขั้นตอน มีกลุ่มเป้าหมาย 3 กลุ่ม คือผู้เรียนรับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ที่หน่วยบริการและที่บ้าน โดยมีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคนิควิธีการที่หลากหลาย ตามประเภทและสภาพความพิการ เช่น การจัดการศึกษาตามแนวทางวอลดอร์ฟ การสอนโดยการใช้ระบบกล่องงาน มีนักสหวิชาชีพ เช่น นักกิจกรรมบำบัด นักจิตวิทยา นักกายภาพบำบัด นักแก้ไขการพูดโดยครูเป็นต้น ทั้งยังเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่ายในการพัฒนาผู้เรียนที่บ้าน ตามโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู นอกจากนั้น ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูวัดประเมินผล โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน และให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนและผู้ปกครอง เพื่อนำผลไปใช้พัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมครูขอรับบริการสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ตามระบบคูปองการศึกษา จัดหาและผลิตสื่อการเรียนการสอน เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ตามโครงการผลิตสื่อนวัตกรรมสำหรับเด็กพิการ ทั้งยังมีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อ การรายงานผล และนำไปปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยการแบ่งการนิเทศเป็นระดับผู้ปฏิบัติ หัวหน้างาน หัวหน้ากลุ่มงาน รองผู้อำนวยการ และผู้อำนวยการตามลำดับ มีการนิเทศกำกับติดตาม ห้องเรียน ภายในศูนย์การศึกษาพิเศษ หน่วยบริการอำเภอต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมแก้ไขปัญหา และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการดำเนินการ ส่งเสริมการดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ตามขั้นตอนการประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกเข้ามามีส่วนร่วม มีการรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและสาธารณชนอย่างเป็นระบบ การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยส่งเสริมให้ครูมีการศึกษา วิเคราะห์ สภาพปัญหานำวิจัยมาพัฒนาผู้เรียน ตามโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโดยใช้วิจัย เพื่อใช้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้น จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดหลักการบริหารตามวงจรคุณภาพ PDCA ร่วมกับหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรหลักในการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการที่มีคุณภาพ และสนับสนุนการจัดการศึกษาในจังหวัด โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านบุคคล ด้านงานบริหารทั่วไป ด้านงานแผนและงบประมาณ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบายของทางราชการ และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยยึดหลักการบริหารแบบธรรมาภิบาล ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มุ่งมั่น ทั้งนี้ยังรายงานผลการดำเนินงานแก่ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ประจำเขตตรวจราชการที่ 11 นอกจากนั้นหน่วยบริการโคกศรีสุพรรณได้รับคัดเลือกจากคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบส่งเสริมการเรียนรู้นำโดยดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเข้าศึกษาดูงานการจัดการศึกษาศูนย์การเรียนสำหรับเด็กพิการ มีการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน ประชุมผู้ปกครอง ชี้แจงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล รายงานผลและนำผลไปปรับปรุง มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนตามกระบวนการดังนี้ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรอง การส่งเสริมและพัฒนา การป้องกันและแก้ไข การส่งต่อ ส่งเสริมให้ครูจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เช่น โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียนพิการ การตรวจคัดกรอง ATK การรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 การจัดทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม และทุนการศึกษาอื่นๆ ออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน การจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยในสถานศึกษา MOE Safety Center การดำเนินการโครงการสถานศึกษาน่าอยู่เป็นต้น ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลง จัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ onsite on hand และออนไลน์ ตามความเหมาะสมของสภาพผู้เรียน ทั้งยังจัดตั้งหน่วยบริการเพิ่ม เพื่อให้ผู้เรียนที่ห่างไกลได้รับบริการอย่างทั่วถึง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยส่งเสริมครูใช้นวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อใช้ในการพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น การผลิตสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on hand เป็นต้น ดำเนินโครงการค้นหาเด็กพิการวัยเรียนในจังหวัดสกลนครที่ยังไม่เข้าสู่ระบบการศึกษา ออกค้นหาเด็กพิการและเยี่ยมบ้านนักเรียน ปักหมุดบ้านนักเรียนโดยนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาเปอร์มาจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ พัฒนาความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของรัฐ เอกชน คณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม ดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา สร้างสรรค์เด็กดีสู่สังคม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนด โดยมีเครือข่ายในการดำเนินงานครอบคลุม 18 อำเภอ เช่น พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลสกลนคร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล วัด ชุมชน โรงเรียนเรียนรวมในจังหวัดสกลนคร กศน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นต้น จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชน เครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เช่น โครงการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยครอบครัวและชุมชน CBR เพื่อให้ความรู้ผู้ปกครอง ผู้ดูแลคนพิการในการช่วยเหลือฟื้นฟูคนพิการในชุมชน ประสานงานกับเครือข่ายหน่วยงานของรัฐที่มีข้อมูลคนพิการในทุกพื้นที่ เพื่อออกค้นหาให้เด็กพิการวัยเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง ประสานส่งต่อนักเรียนโรงเรียนเรียนรวมในจังหวัดสกลนคร ร่วมกับโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ในความร่วมมือ จัดตั้งศูนย์การเรียนเด็กป่วยในโรงพยาบาล และร่วมดำเนินงานศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จ เพื่อให้บริการคนพิการทุกกลุ่มเป้าหมาย ทั้งยังเป็นแหล่งศึกษาดูงานของนักศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ และผู้มีความสนใจ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล ในการบริหารงานให้สูงขึ้น เช่น การศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง การเข้าร่วมอบรมสัมมนาทั้งรูปแบบออนไลน์ ออนไซต์ การเข้ารับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อร่วมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นอกจากพัฒนาตนเองยังส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรพัฒนาตนเองทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่องเช่นกัน การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นำความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้ามาคิดค้นนวัตกรรม มาแก้ไขปัญหาในการบริหารสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล มีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร นำผลไปปรับปรุง โดยพัฒนานวัตกรรม ชื่อผลงาน การพัฒนาให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสกลนคร ส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนาการที่สูงขึ้น นอกจากนั้นยังนำความรู้ที่ได้รับร่วมเป็นวิทยากรในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวม ให้กับคณะครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต 1 เขต 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร และโรงเรียนสังกัดเทศบาล และวิทยากรโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส จากการบริหารจัดการส่งผลให้เกิดคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาดังนี้ ด้านสถานศึกษาได้รับการรับรองประเมินคุณภาพภายนอก โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน 2. การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 อยู่ในระดับดีเลิศ 3. ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม ประเภทศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับกลุ่มสถานศึกษากลุ่ม 3 4. ได้รับการยกย่องเป็นองค์กรคุณธรรม โดยคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ด้านผู้บริหารเข้าร่วมแข่งขันผลงานทางวิชาการ โครงการความเป็นเลิศในการจัดการศึกษา RIO 11 MOE Award ของสำนักงานศึกษาธิการภาค 11 ประจำปีงบประมาณ 2565 กระทรวงศึกษาธิการ นายเจษฎาเวียงพลได้รับรางวัลประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม ด้านอื่นๆ ในสายงานความรับผิดชอบ การบริหารจัดการศึกษา นางสาวนงนภัส ทราศรีได้รับรางวัลประเภท รองผู้อำนวยการสถานศึกษาระดับดีมาก ด้านอื่นๆ ในสายงานความรับผิดชอบ การบริหารจัดการศึกษา ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการได้รับรางวัลเป็นผู้บริหารจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กพิการ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ด้านครูและบุคลากร นางสาวอโนไทยนันแพง ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ ประเภทครูผู้สอน การศึกษาพิเศษ ด้านการจัดการเรียนรู้ด้านอื่น ๆ ที่เป็นเลิศ โดยกระทรวงศึกษาธิการ คณะครูและบุคลากรจำนวน 19 ราย ได้รับรางวัลผู้มีผลงานการสอนในสถานศึกษา และเป็นผู้ปฏิบัติตนเป็นครูที่ดี ครูดีเด่น โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ด้านผู้เรียนมีผลการพัฒนาผู้เรียนร้อยละ 98.49 มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนดร้อยละ100และผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนร้อยละ100ผู้เรียนได้รับรางวัลในการแข่งขันกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกชิงแชมป์ประเทศไทยแบบ virtual เสมือนจริง และได้รับรางวัลจากโครงการแข่งขันทักษะวิชาการ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษา ประเด็นท้าทาย พัฒนาครูบุคลากรในการผลิตสื่อการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โดยใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรม ด้วยรูปแบบที่หลากหลายเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน สภาพปัญหาจากการรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2563 พบจุดควรพัฒนา เนื่องจากมีครูและบุคลากรบรรจุใหม่จำนวนมาก ยังขาดประสบการณ์ ขาดทักษะการเรียนรู้ โดยเฉพาะด้านการจัดการเรียนการสอน จึงเห็นควรพัฒนาครูและบุคลากรในการผลิตสื่อการเรียนรู้ โดยใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรม ในรูปแบบที่หลากหลาย เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้การดำเนินการบรรลุผลได้กำหนดวิธีการดำเนินการดังนี้ จากสภาพปัญหาข้างต้น ได้วิเคราะห์สภาพสถานการณ์ปัจจุบันและปัญหา ศึกษาประชุม วางแผน คิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา โดยดำเนินโครงการผลิตสื่อนวัตกรรมเพื่อการศึกษา ซึ่งมีกระบวนการและขั้นตอนการพัฒนาดังนี้ 1. วางแผนการดำเนินโครงการ กิจกรรม ประชุมสำรวจความต้องการในการผลิตสื่อ เทคโนโลยี และนวัตกรรม 2. อบรมให้ความรู้ในการผลิตสื่อ เช่น ผลิตสื่อวิดีทัศน์ ผลิตสื่ออินโฟกราฟิก สื่อระบบกล่องงาน สื่อกายภาพบำบัด สื่อการเรียนการสอน ตามหน่วยประสบการณ์เป็นต้น 3. ส่งเสริมครูผลิตสื่อการเรียนการสอน ภายใต้กรอบแนวคิดครู1คน 1 นวัตกรรม 4. ส่งเสริมครูนำสื่อเทคโนโลยี นวัตกรรม ด้วยรูปแบบที่หลากหลายไปใช้กับผู้เรียนให้มีความเหมาะสม 5. นิเทศติดตาม ประเมินผลการใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรม 6. การสนับสนุนและประเมินผลดำเนินกิจกรรม เปิดบ้านนิทรรศการเพื่อให้ครูนำเสนอสื่อนวัตกรรมที่ใช้พัฒนาผู้เรียนและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลการประเมิน สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรม มีความชัดเจนและเหมาะสมกับผู้เรียน ครูและบุคลากรได้เข้ารับการอบรมพัฒนาให้มีความชำนาญ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ผลที่ได้จากการพัฒนาเชิงปริมาณ สถานศึกษามีสื่อเทคโนโลยี นวัตกรรม ที่หลากหลายในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน คณะครูบุคลากรได้รับการพัฒนาในวิชาชีพเพิ่มขึ้น อีกทั้งมีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง เชิงคุณภาพ สถานศึกษามีสื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมที่ออกแบบได้อย่างเหมาะสม ในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน คณะครูและบุคลากรมีความชำนาญในวิชาชีพ และมีระบบนิเทศติดตาม ที่มีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ผู้เรียนมีพัฒนาการที่สูงขึ้น โดยใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมด้วยรูปแบบที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน กระผมขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง เครือข่ายองค์กรต่างๆ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสกลนคร ท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน และคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ขอขอบคุณครับ